โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับทุกคนตอนนี้อยู่ผมช่อง GGCH นะครับทุกคนก็วันนี้ นี่นะครับผม2แพ็คมาเป็นแพ็คบาซ่านะฮะ เขาไอคนมีแจก 10,000 GP ด้วยนะทุกคนก็อย่าลืมไปรับกันด้วยนะฮะ มีแพ็คบาซ่าครับผมมีบูโยอิเนต้าแล้วก็ชาบี้นะครับส่วนนี้ครับผมแพ็คไอคอนเมสซี่ตัน103โคตรโกงแพ็คนี้ผมเคยอันนี้ผมเคยสุ่มไปแล้วนะทุกคนก็ใครอยากดูใครอยากกดตามก็เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะครับ นี่นะฮะโอเคก็ไปดูกันได้นะครับผมคลิปนั้นโอ้โหคนดูโคตรน้อยเลยเศร้า <laughs> แม่งเอ้ยอะไรครับเนี่ย โอเคทุกคนแต่ว่าเมสซี่103เรามีแล้วนะฮะแต่เราจะมาสุ่มอันนี้ฮะ ด้วยงบ500ทองนะผมอยากได้ไอ้นี่ครับผม ชาบี้ อะไรสักอย่างนี่แหละถ้าพูดผิดก็ขออภัยด้วยนะครับทุกคนโอเคมา เริ่มสุ่มกันเลยละกันไปกินมัน มาเลย1 2 3มาไอคอนเฮ้ยค้างอย่างนี้แล้วก็เป็นไงทุกคนคือแบบว่าผมโดนบ่อยจนผมรู้อ่ะ ไม่จะค้างครั้งแรกนะที่สุ่มมันจะค้างนะฮะแล้วมันก็ไม่ออกก็ได้ตัวอะไรครับเนี่ยโอ้โห งบแค่500ทองผมว่าไม่น่าได้นะทุกคนหรือว่าได้วะถ้าดวงดีหน่อยก็คือแบบได้เลยนะทุกคนแต่โอ้ดวงผมเนาะ มันไม่ดีหรอกผมว่านะ <laughs> มา ไป 1 2 3ไอคอนฮัลโหลมาหน่อยโอ้โห200ทองนะเนี่ยอะไรครับเนี่ย สเปนก็ไม่ไปถ้าไปสเปนก็ยังแบบว่าโอเคนะทุกคนเพราะว่า มันน่าจะไปที่บาร์ซ่าแล้วก็จะได้บันดำอะไรอย่างนี้ก็ยังดีนะ แต่นี่ใครก็ไม่รู้ฮะไม่รู้จักเลย ไงดีวะ กดมาที่ ชาบี้ เลื่อนดูค่าพลังครับผมฟิว ดูค่าพลังแล้วก็ออกแล้วก็กดมาที่อันนี้ฮะ เปนิต นะน่าจะใช่นะ ถ้าผมอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับทุกคน มา ไปเลยหยอก มาไปเลยไม่ต้องกดค้างแล้วมาไอคอนโอ้โห300ทองเหี้ยครับเนี่ย อังกฤษอุ้ยยังไม่ไปสเปนเลยนะ เฮ้ย วันทองอีกแล้วใครครับเนี่ยเท้าซ้ายด้วยอาร์เซนอล มาดีใครครับเนี่ยโอ้โหเอ้ยโอดิการ์ดปะ <coughs> ใช่นะครับผม โอเดการ์ดโอ้โห ทำไมไม่เอา ไอสเปนมาล่ะครับเอาไอคอนมาก็ได้เอาบันดัมมาก็ได้นะ ที่เมสซี่ ที่ชาบี ที่อิเนต้า เลื่อนดูแค่นี้พอ เลื่อนไปที่ ปูโย อันนี้ผมมีนะ2ตัวเนี้ยอิเนต้ากับปูโย ขาดแค่ชาบี้ตัวเดียวนะครับผมไป 1 2 3 4 5ไอคอนฮัลโหล มา โอ้โหเฮีย400ทองกู โอ้จบเลยอะไรครับเนี่ย มาที่ฝรั่งเศสครับผม โอ้โหบอลทองอีกแล้ว อะไรเนี่ย บอลดำยังไม่ออกสักตัวเลย โอ้โห โอ้โหท้อเลย ท้อเลยทุกคน ผมท้อเลยว่ากดข้างนอกแม่งเลยแล้วกัน ไปไม่ต้องค้างเลยแหละมาเลยไอคอน โอ้โห เกินคนนี้ไม่ไปสเปนด้วย โอ้โหโคตรเกินโคนามิ โอ้ยโคนามิผมโดนโคนามิเล่นแล้วทุกคนแม่งเอ้ย500ทองโอ้โห แทบไม่ได้เลยเลยไม่ได้เลยเลยอ่ะ500ทองกูโอ้โหจบเลยทุกคนแม่ง โอ้โห ถามจริงนี่เอ้ย500ทอง5ครั้งแบบบอลดำไม่ออกเลยนะทุกคนไม่ไปสเปนเลย ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับงบผมน้อยมากผมไม่ค่อยได้เติมแล้วนะครับทุกคนผมต้องขออภัยด้วยนะฮะ คือแบบโอ้โหยุคก็ต้องแบบยุคนี้อะเนาะมันก็แบบว่าเศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีโควิดอีกโอ้โห ท้อเลยนะครับทุกคนแม่งเอ้ยแล้วก็ นั่นแหละครับตังค์หมด ไอ้ <laughs> เติมเยอะจัดอะ หมดกับไอ้เนย์มาร์กับกาก้าเยอะเกินไงทุกคนแม่งตังค์ผมหมดเร็วท้อเลย แม่งเอ้ยผมจะร้องไห้ <laughs> ต้องขออภัยด้วยนะทุกคนที่แบบไม่ค่อยได้ลงคลิปลงคลิปน้อยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะช่วงนี้ก็เรียนด้วยนะครับ ก็ เฮ้ยท้อเลยโอเคครับทุกคนคลิปก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมมากนะครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับทุกคนก็ คำพูดคำจาอะไรไม่สุภาพก็ต้องขออภัยด้วยนะทุกคนขอโทษครับ ไปแล้วทุกคนผมท้อว่ะ ไปเจอกันเจอกัน